สนับสนุนข่าวโดย Isuzu Mu X เอกสิทธิ์แห่งผู้นำ
ฝ้าและผนังมีลายจากเชอร่าบอร์ด ผนังและฝ้าสวยต้องแผ่นลายเชอร่าบอร์ดเท่านั้น
เมื่อมีอาการไอยาแก้ไอ LP น้ำดำตราเสือดาว
ไฟไหม้เรือสำราญโรงแรมริเวอร์ไซด์หลังแม่ครัวเปิดแก๊สทำอาหารเคราะห์ร้ายแก๊สรั่วจนไฟลุกไหม้ตัวเรือกว่าครึ่งลำมีคนถูกไฟลวกบาดเจ็บ2รายคนร้ายลอบยิงนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลเมืองการุ้งอุทัยธานีดับหน้าบ้านพักหลังกลับจากงานบวชตำรวจมุ่งประเด็นขัดแย้งการเมืองท้องถิ่นชู้สาวและการพนัน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่เวทีข่าวสุดสัปดาห์นะคะ ประจำวันเสาร์ที่ 21 มิถุนายน 2557 นะคะ วันนี้อยู่กับดิฉันอังคนางและคุณพลวัฒน์ค่ะ
ครับวันนี้นะครับผมรับหน้าที่แทนคุณคุมรินทร์นะครับ
ค่ะ
วันนี้พบกันในวันเสาร์สบายๆนะครับเราก็มีภาพบรรยากาศของกิจกรรมคืนความสุขให้กับประชาชนนะครับภาพของความปรองดองในหลากหลายพื้นที่มาฝากคุณผู้ชมกันครับ
ค่ะ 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 ส่วนแฟนบอลนะคะ ก็ยังคงมีผลการแข่งขันฟุตบอลโลก เมื่อคืนที่ผ่านมาสรุปให้ได้ฟังกันด้วยนะคะ แล้วก็รวมถึงความพร้อมของทีมที่จะเตะในค่ำคืนวันนี้ด้วย
ครับมาติดตามไฮไลท์กันนะครับแต่ว่าตอนนี้นะครับมาเริ่มต้นกันที่ข่าวเศร้าที่เกิดขึ้นที่จังหวัดอุทัยธานีนะครับนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลเมืองการุ้งจังหวัดอุทัยธานีถูกลอบยิงเสียชีวิตนะครับตำรวจตอนนี้ก็มุ่งประเด็นการสังหารความขัดแย้งในครั้งนี้ไปที่เรื่องของชู้สาวการเมืองท้องถิ่นและการพนันครับ
ค่ะ
นายสุนทรกลขุนทศนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลเมืองการุ้งจังหวัดอุทัยธานีถูกยิงบาดเจ็บสาหัสที่หน้าบ้านพักของตนเองเมื่อคืนที่ผ่านมาก่อนที่จะเสียชีวิตระหว่างนำตัวส่งโรงพยาบาลเพราะว่าทนพิษบาดแผลไม่ไหวจากการสอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุนายสุนทรเดินทางไปร่วมงานอุปสมบทลูกบ้านในเขตเทศบาลครับและขณะที่เขากำลังเดินทางกลับนั้นเมื่อมาถึงหน้าบ้านพักมีคนร้ายเดินเข้ามาพูดคุยกับนายสุนทรก่อนที่จะถูกคนร้ายใช้ปืนพกไม่ทราบขนาดจ่อยิงบริเวณหน้าอกซ้ายกกหูซ้ายและโคนขาจนล้มฟุบลงจากนั้นคนร้ายก็อาศัยความมืดหลบหนีไปภายหลังจากเกิดเหตุตำรวจและเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานได้เข้าไปตรวจสอบแล้วก็เก็บหลักฐานเพื่อประกอบสำนวนคดีพร้อมกับประสานไปยังตำรวจในพื้นที่ใกล้เคียงที่คาดว่าคนร้ายจะใช้เป็นเส้นทางในการหลบหนีเพื่อสกัดจับแต่ก็ยังไร้วี่แววส่วนปมการสังหารในครั้งนี้ตำรวจมุ่งไปที่3ประเด็นก็คือเรื่องของการขัดแย้งการเมืองท้องถิ่นชู้สาวและการพนันโดยคาดว่าคนร้ายน่าจะรู้จักกับนายสุนทรเนื่องจากมีการพูดคุยกันก่อนเกิดเหตุซึ่งคาดว่าจะเป็นการทวงถามหรือข้อตกลงอะไรบางอย่างที่เป็นข้อขัดแย้งกันครับ
ส่วนเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะก็มีเหตุการณ์แก๊สระเบิดนะคะในเรือสำราญของโรงแรมริเวอร์ไซด์นะคะก็ทำให้เพลิงนั้นลุกไหม้นะคะจนตัวเรือนั้นเสียหายกว่าครึ่งลำนะคะมีผู้ได้รับบาดเจ็บ2คนค่ะ เหตุไฟไหม้เรือภัตตาคารลอยน้ำริเวอร์ไซด์3นะคะที่จอดเทียบท่าอยู่บริเวณท่าเรือของโรงแรมริเวอร์ไซด์เขตบางพลัดเกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาต้นเพลิงนั้นมาจากห้องครัวอยู่ด้านท้ายเรือนะคะทำให้เกิดเพลิงไหม้ลุกลามตัวเรือกว่าครึ่งลำและเปลวเพลิงก็ยังลุกลามไปติดเรือริเวอร์ไซด์2ซึ่งจอดเทียบท่าอยู่ติดกันจนทำให้เสียหายบางส่วนโดยเหตุไฟไหม้ที่เกิดขึ้นครั้งนี้ทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บภายในเรือ2คนเป็นชาย1คนและหญิง1คนจากการสอบสวนเบื้องต้นทราบว่าสาเหตุนั้นเกิดมาจากแม่ครัวเปิดเตาแก๊สทำอาหารนะคะแต่ว่าเคราะห์ร้ายที่แก๊สรั่วจนทำให้เกิดไฟลุกไหม้รปภ.ที่กำลังปฏิบัติหน้าที่ผ่านไปเห็นจึงรีบวิ่งเข้าไปช่วยจนทำให้ได้รับบาดเจ็บด้วยกันทั้ง2คนก่อนที่หน่วยกู้ภัยจะนำตัวส่งโรงพยาบาลอย่างไรก็ตามตำรวจจะเร่งสืบสวนหาสาเหตุที่แท้จริงของเพลิงไหม้ในครั้งนี้ต่อไปค่ะ
คุณผู้ชมครับเจ้าหน้าที่ทหารตำรวจและฝ่ายปกครองนะครับก็ร่วมมือกันปราบปรามอาชญากรรมและสิ่งผิดกฎหมายที่เกิดขึ้นอย่างเต็มที่นะครับเพื่อที่จะนำความสงบสุขมาคืนสู่ประชาชนครับ ไปเริ่มกันที่จังหวัดน่านนะครับนายชนะแพ่งพิบูลรองผู้ว่าราชการจังหวัดน่านสนธิกำลังกันนะครับที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับสนธิกำลังกันเข้าไปนะครับร่วมกับตำรวจทหารฝ่ายปกครองและเจ้าหน้าที่สาธารณสุขออกตรวจสถานบันเทิงในเขตพื้นที่ 3 จุดนะครับพบว่านักท่องเที่ยวบางรายเนี่ยไม่พกบัตรประชาชนแล้วก็จึงดำเนินการตามกฎหมายจากการเข้าตรวจสอบสถานบันเทิงในครั้งนี้เนื่องจากได้รับการร้องเรียนมาว่าสถานบันเทิงหลายแห่งเปิดเกินเวลาแล้วก็ไม่ปฏิบัติตามกฎหมายโดยบางแห่งให้เยาวชนนั้นเข้าไปใช้บริการได้จนถึงช่วงเช้าเจ้าหน้าที่จึงได้สนธิกำลังเพื่อตรวจสอบแล้วก็จับกลุ่มเพื่อดำเนินคดีนะครับนี่คือที่เชียงใหม่เราไปต่อกันที่จังหวัดน่านนะครับพลตรีวิจักรศิริบรรศพผู้บังคับการจังหวัดทหารบกน่านพร้อมกับทหารและก็ตำรวจส่วนที่กำลังเข้าไปตรวจค้นบ้านไม่มีเลขที่ซอยวัดป่าชัยธรรมนะครับวัดป่าธรรมชัย หมู่ที่ 4 ตำบลชัยสถานอำเภอเมืองนะครับหลังจากได้รับการร้องเรียนจากชาวบ้านว่ามีการมั่วสุมเสพยาเสพติดของกลุ่มวัยรุ่นแล้วก็จากการตรวจสอบในครั้งนี้พบกับอาวุธปืน3กระบอกเครื่องกระสุนยาบ้าและอุปกรณ์การเสพจำนวนหนึ่งรวมไปถึงจับกลุ่มผู้ต้องหาได้2คนจึงนำตัวดำเนินตามกฎหมายครับปิดท้ายกันที่จังหวัดอ่างทองครับนายปวินชำนิประสาทผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ตำรวจทหารและฝ่ายปกครองส่วนที่กำลังเข้าไปบุกตรวจค้นเรือนจำอ่างทองเพื่อหาอาวุธอุปกรณ์สื่อสารยาเสพติดและสิ่งผิดกฎหมายซึ่งมีการตรวจค้นนะครับในพื้นที่เรือนนอนทั้ง2เรือนนอนก็พบกับบุหรี่แล้วก็อุปกรณ์การเสพยาเสพติดไฟแช็กและมีมีดเหล็กแหลมนะครับโดยพบกับโพยพนันบอลด้วยกระดาษจดเบอร์โทรศัพท์อีกจำนวนหนึ่งจึงมีการยึดของกลางทั้งหมดไว้ทำการตรวจสอบครับ
ส่วนเรื่องของการจัดระเบียบรถสาธารณะนะคะตอนนี้คสช.ก็ให้ความสำคัญนะคะจะพาไปดูทหารตำรวจแล้วก็ปกครองชลบุรีนะคะเริ่มที่จะมีการจัดระเบียบรถวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างนะคะในพื้นที่ก็ปรากฏว่าไปพบปัญหานะคะใช้ป้ายทะเบียนผิดประเภทมาวิ่งให้บริการเป็นจำนวนมากค่ะ พลตรีณัฐ อินทรเจริญผู้บัญชาการมณฑลฐานบกที่ 14 มอบหมายให้รองหัวหน้ากองกำลังพลพร้อมสารวัตรทหารตำรวจภูธรและฝ่ายปกครองเริ่มปฏิบัติการจัดระเบียบวินรถจักรยานยนต์รับจ้างในเขตอำเภอเมืองชลบุรีตามนโยบายของคณะรักษาความสงบแห่งชาติที่ให้ยึดหลักปฏิบัติตามกฎหมายทั้งป้ายแสดงค่าโดยสารที่เป็นธรรมจุดตั้งวินบริการที่ไม่กีดขวางทางเท้าและความปลอดภัยของผู้โดยสารซึ่งตรวจพบปัญหาวินบริการรับจ้างส่วนใหญ่ไม่ใช้ทะเบียนป้ายเหลืองสาธารณะตามกฎหมายโดยผู้ขับขี่อ้างว่ามีไม่เพียงพอจึงใช้ทะเบียนป้ายดำปะปนให้บริการในทุกวินทั้งจังหวัดกว่า 800 แห่งจำนวน 11,000 คันและป้ายบอกค่าโดยสารที่ยังไม่มีการติดตั้งทำให้เจ้าหน้าที่ตำรวจต้องตักเตือนให้แก้ไขและเปรียบเทียบปรับตามกฎหมาย ส่วนที่จังหวัดระยองนะคะพันตำรวจโทสราวุธเอี่ยมสำอางสารวัตรจราจรสถานีตำรวจภูธรเมืองระยองพร้อมด้วยทหารจากกองพันฐานราบที่ 7 กรมฐานราบที่ 3 กองพลนาวิกโยธินค่ายมหาสุรสิงหนาถร่วมกันจัดทำโครงการปฏิบัติการคืนพื้นผิวจราจรให้กับพี่น้องประชาชนตามนโยบาย 5 จริง คือยกจริงล็อกจริงจับจริงขังจริงและสุภาพจริงนะคะพร้อมจัดระเบียบขนส่งบริการสาธารณะรับจ้างโดยมีวินรถจักรยานยนต์วินรถตู้โดยสารในจังหวัดระยองประมาณ 400 รายเข้าร่วมโครงการโดยใช้สถานีตำรวจภูธรเมืองระยองเป็นโรงพักนำร่องทั้งนี้เพื่อทำความเข้าใจแล้วก็กวาดล้างผู้มีอิทธิพลรวมถึงให้ผู้ประกอบการรถจักรยานยนต์รับจ้างรถตู้โดยสารและรถสองแถวโดยสารนำเอกสารมายืนยันการประกอบอาชีพกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเพื่อทำการจัดระเบียบต่อไปค่ะ
หัวหน้าคสช.นะครับได้ระบุว่าจะเร่งปราบปรามขบวนการผู้มีอิทธิพลที่ปล่อยข่าวกวาดล้างแรงงานต่างด้าวพร้อมกับระบุด้วยนะครับว่าจะเน้นย้ำว่ามีการจะไม่เป็นการชี้นำในประเด็นของการสร้างความปรองดองในรูปแบบใดก็ตามครับ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.กล่าวในรายการคืนความสุขให้คนในชาติกรณีของการปล่อยข่าวเรื่องการไล่จับกุมแรงงานต่างด้าวซึ่งจากการข่าวพบว่าเป็นการกระทำของผู้มีอิทธิพลเพื่อใส่ร้ายคสช.ซึ่งจะเร่งดำเนินการปราบปรามส่วนการแก้ไขปัญหาแรงงานผิดกฎหมายนั้นในระยะที่ 1 จะดำเนินการกำจัดกลุ่มผู้มีอิทธิพลผ่อนผันแรงงานนอกระบบให้ทำงานต่อจากนั้นในระยะที่ 2 จะจัดระเบียบควบคุมแรงงานทั้งระบบให้ได้รับความเป็นธรรม
จากคสช.มีความจำเป็นต้องเร่งรีบในการกำจัดกลุ่มผู้มีอิทธิพลเหล่านี้ และมีการจัดระเบียบแรงงานโดยเร็วที่สุด รวมทั้งจัดระเบียบการทำงานของภาครัฐให้มีประสิทธิภาพ มีการบูรณาการทุกส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง ที่ประกอบไปด้วยฝ่ายความมั่นคง กระทรวงแรงงาน กระทรวงพาณิชย์ กระทรวงการต่างประเทศ เจ้าของธุรกิจประกอบการต่างๆ ที่จะกำหนดมาตรการที่ดีที่สุด เพื่อจะนำพาความน่าเชื่อถือ ในเรื่องของการดูแลสิทธิมนุษยชนของคนไทย ของแรงงานไทยให้เป็นที่ยอมรับในสากล
สำหรับความคืบหน้าการสร้างความสมานฉันท์เพื่อนำไปสู่การปฏิรูปหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติเปิดเผยว่ายังอยู่ในระยะที่ 1 โดยคสช.เป็นเพียงผู้อำนวยความสะดวกสร้างบรรยากาศให้เกิดการพูดคุยและรวบรวมความคิดเห็นโดยที่จะไม่ไปชี้นำใดๆซึ่งการดำเนินการภายในเดือนกรกฎาคมนี้ก่อนที่จะเข้าสู่การปฏิรูปและในระยะที่ 2 ที่จะดำเนินการโดยสภาปฏิรูปที่จะมาคัดสรรเพื่อนำพาประเทศไปสู่ประชาธิปไตยที่สมบูรณ์ครับ
ส่วนจังหวัดต่างๆตอนนี้ก็ยังมีการจัดกิจกรรมคืนความสุขให้กับประชาชนอย่างต่อเนื่องนะคะเพื่อที่จะสร้างความปรองดองสมานฉันท์ค่ะ ที่จังหวัดลำปางนะคะนายธานินทร์สุภาแสนผู้ว่าราชการจังหวัดพร้อมด้วยพลตรีอุกฤษอากาศวิพาทผู้บัญชาการมณฑลฐานบกที่ 32 และหน่วยงานต่างๆจัดกิจกรรมลำปางฮักกันแต้หนาบริเวณลานอเนกประสงค์5แยกข่วงนครโดยมีการแสดงดนตรีของวงดุริยางค์ค่ายสุรศักดิ์มนตรีเพื่อเป็นการคืนความสุขให้กับประชาชนบรรยากาศก็เป็นไปอย่างสนุกสนานนะคะจากนั้นก็ยังได้ร่วมกันกล่าวปฏิญาณตนเพื่อแสดงความจงรักภักดีต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและลงนามในบันทึกความปรองดองสมานฉันท์สร้างความสุขให้แผ่นดินลำปางนครแห่งความสุขซึ่งกิจกรรมในครั้งนี้ได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วนเป็นอย่างดีเพราะต่างต้องการให้คนในชาติมีความรักความสามัคคีและบ้านเมืองสงบสุขดังเดิม ส่วนที่จังหวัดเชียงรายนะคะพลตรีพัฒนามาศมงคลผู้บังคับการจังหวัดฐานบกเชียงรายพร้อมคณะออกตรวจเยี่ยมการจัดกิจกรรมการปรองดองสมานฉันท์ประสานใจคืนความสุขให้คนไทยทั้งแผ่นดินของศูนย์ปรองดองสมานฉันท์เพื่อการปฏิรูประดับอำเภอที่อำเภอเวียงชัยซึ่งภายในงานก็มีกิจกรรมต่างๆค่ะอาทิการแสดงดนตรีจากวงดุริยางค์จังหวัดฐานบกเชียงรายการจัดนิทรรศการของหน่วยงานราชการการจำหน่ายสินค้าโอท็อปการให้บริการและความรู้แพทย์แผนไทยซึ่งก็มีประชาชนในพื้นที่เข้าร่วมงานเป็นจำนวนมากค่ะ ขณะที่เจ้าหน้าที่ทหารนะคะจากกองพลฐานม้าที่ 1 ค่ายพ่อขุนผาเมืองค่ะจังหวัดเพชรบูรณ์ร่วมกับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดเพชรบูรณ์วิทยาลัยเทคนิคเพชรบูรณ์สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดเพชรบูรณ์นำคาราวานอาจารย์นักศึกษาในสาขาช่างไฟฟ้ากำลังออกให้บริการตรวจสอบซ่อมแซมระบบไฟฟ้าภายในบ้านเรือนให้กับประชาชนในพื้นที่ตำบลพุทธบาทและตำบลท่าข้ามรวมทั้งสิ้น 1,000 ครัวเรือนรวมทั้งให้ความรู้และความเข้าใจเกี่ยวกับไฟฟ้าอย่างถูกต้องซึ่งประชาชนในพื้นที่ต่างรู้สึกดีใจกับโครงการดีๆที่ทหารเข้ามาช่วยเหลือดูแลความเดือดร้อนของประชาชน
มาติดตามสภาพอากาศที่แปรปรวนในพื้นที่ภาคใต้นะครับตอนนี้ยังคงมีคลื่นลมแรงแล้วก็มีคลื่นที่สูงนะครับถ้าเกิดเราไปดูที่จังหวัดระนองตอนนี้เนี่ยเกิดดินเลื่อนไหลในหลายจุดด้วยครับ เกิดเหตุดินภูเขาเลื่อนไหลหลายจุดนะครับในอำเภอเมืองและอำเภอละอุ่นบริเวณถนนเพชรเกษมทั้งขาเข้าและขาออกเจ้าหน้าที่ต้องนำรถตักดินเก็บดินออกจากผิวจราจรเพื่อป้องกันอันตรายแก่ผู้ที่ใช้สัญจรไปมานอกจากนี้เจ้าหน้าที่ยังได้ทำการตักดินที่อยู่บริเวณภูเขาซึ่งอาจจะเลื่อนไหลลงสู่พื้นผิวจราจรได้ตลอดเวลาครับ ส่วนที่จังหวัดสตูลครับแม้ว่าจะมีเรือประมงพื้นบ้านเริ่มที่จะออกการทำประมงบางส่วนแล้วแต่ว่าส่วนใหญ่จะไม่ออกจากฝั่งไปไกลเกินกว่า3กิโลเมตรเพราะว่ามีคลื่นลมแรงนะครับแล้วก็คือถ้ามีการออกไปเนี่ยจะเข้าฝั่งได้ไม่ทันขณะที่สภาพอากาศนั้นยังคงมีฝนตกมาเป็นระยะระยะครับ เช่นเดียวกับการทำประมงนะครับในจังหวัดปัตตานีครับเรือประมงก็เริ่มที่จะทยอยออกไปจากปากอ่าวปัตตานีแล้วเพื่อที่จะเริ่มจัดสับน้ำนะครับแล้วก็เตรียมส่งขายในตลาดพื้นที่ฝั่งอันดามันเนื่องจากยังอยู่ในช่วงที่อาหารทะเลขาดแคลนครับ ส่วนที่ตลาดสดเทศบาลนครตรังอาหารทะเลเริ่มที่จะขาดตลาดแล้วก็ต้องนำเข้าจากต่างพื้นที่ทำให้ราคาอาหารทะเลปรับเพิ่มสูงขึ้นเนื่องจากลมมรสุมกำลังพัดผ่านทำให้ทะเลนั้นมีคลื่นสูงชาวประมงไม่กล้าที่จะออกทะเลโดยปลาสำลีปลาหมึกและปลาทูตอนนี้ขาดตลาดสร้างผลกระทบต่อประชาชนผู้บริโภคสำหรับพ่อค้าแม่ค้าตอนนี้ได้นำปลากระชังมาจำหน่ายแทนครับไปภาคเหนือกันบ้างนะครับที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนหลังจากที่มีฝนตกหนักติดต่อกันทำให้ดินภูเขาปิดทับเส้นทางถนนเข้าหมู่บ้านในพื้นที่ตำบลแม่ลาหลวงอำเภอแม่ลาน้อยไม่สามารถที่จะสัญจรไปมาได้พันเอกกิติชาตินินขำผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่36จึงสั่งการให้กำลังพลนำเครื่องจักรเข้าไปเปิดเส้นทางเพื่อให้ราษฎรนั้นใช้พื้นที่นี้สัญจรไปมาได้ระหว่างหมู่บ้านล่าสุดสามารถที่จะเปิดเส้นทางได้แล้วนะครับแต่หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่36ยังคงร่วมมือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเตรียมพร้อมที่จะเฝ้าระวังหากเกิดภัยพิบัติน้ำป่าไหลหลากและดินโคลนถล่มก็จะสามารถออกให้ความช่วยเหลือได้อย่างทันท่วงทีครับ
เดี๋ยวพักกันสักครู่นะคะจากข่าวสารในประเทศช่วงหน้ากลับมาดูประเด็นต่างประเทศนะคะแล้วก็เกาะติดฟุตบอลโลกค่ะ